สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจนะคะ จะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนนะคะกรกฎาคมว่าจะมีความรักเป็นอย่างไร จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาหรือไม่นะคะ หรือจะต้องป้องกันแก้ไขปรับปรุงตัวอย่างไร เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันราบรื่นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามแม่หมอนะคะ ฝากกดติดตามแม่หมอคนสร้างกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแม่หมอนะ ใครฟังแล้วอยากดูดวงส่วนตัวให้กระจ่างนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่าครูหนึ่งร้อยบาทเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค แม่หมอขอพูดภาพรวมก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับภาพรวมของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี บอกเลยว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แม่หมอ มองว่าตัวคุณเนี่ยจะอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน แล้วก็มีเหตุให้จะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักด้วยอารมณ์ แล้วมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจผิดพลาดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจผิดพลาด เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะตัดสินใจใดๆในเรื่องของความรัก หากชะลอได้ให้ชะลอการตัดสินใจ เพราะมีเกณฑ์ว่าคุณจะตัดสินใจ คือไม่พูดว่าถูกหรือผิดนะ แต่การตัดสินใจครั้งเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณเสียใจได้ เหมือนเราแบบว่าเฮ้ย ฉันไม่น่าทำแบบนั้น ฉันไม่น่าตัดสินใจแบบนี้ ฉันไม่น่าพูดคำนั้น ฉันไม่น่าเลือกสิ่งนี้เลย มีเกณฑ์คิดผิด มีเกณฑ์ตัดสินใจ ผิดจะเรียกว่าตัดสินใจผิดแม่หมอไม่พูดคำนั้นดีกว่านะ ขอย้อนกลับว่า ขอใช้คำว่ามีเกณฑ์เสียใจกับการตัดสินใจของตัวคุณ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์ตัดสินใจให้รอบคอบนะคะ ให้คิดถี่ถ้วนให้ดี อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามแต่นะคะ อย่ารีบตัดสินใจ เพราะบางสิ่งบางอย่าง บางคำพูดบางการกระทำ หากเราทำไปแล้วหากเราพูดไปแล้วนะคะ หรือหากเรา กระทำใดๆลงไป ตัดสินใจใดๆลงไป บางครั้งมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เพราะความรู้สึกที่มันเสียไปกับการตัดสินใจของตัวคุณเนี่ย มันไม่อาจกลับมาได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นรอบคอบนิดหนึ่งในช่วงเดือนนี้นะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงคนโสดดีกว่า สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าตัวคุณเนี่ยมันเหมือน พอมีคนเข้ามา คุณก็ เสียไปทั้งหมด บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันน่ากลัวจังเลย ฉันก็แค่อยากจะมีความรักดีๆให้ใครสักคนหนึ่ง ให้เขาได้รับไป ให้เขาได้แบบว่ารับรู้ถึงความรักที่ฉันมีให้ รับรู้ถึงความจริงใจที่ฉันมี แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลย มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยนะคะ พอมีคนเข้ามาคุณก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้ก็ แบบนั้น คนนั้นก็แบบนี้ แน่นอนคนเราพอมีคนเข้ามาคุยนะคะ มันก็จะเกิดอาการว่าเฮ้ย เขาหลอกฉันหรือเปล่า เขาอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ผิด จริงๆคุณคิดแบบนั้นอะไม่ผิดนะคะ มันเป็นการประมาณตนไว้ก่อนเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีเรายัง ไม่ได้ศึกษาได้ถี่ถ้วน หรือยังไม่ได้คุยกับตัวเองให้ดีพอ เรารีบตัดสินใจ ว่าเฮ้ย ฉันไม่คุยกับคนนี้แหละ เพราะฉัน ฉันจะเดินออกมา ฉันก็จะพูดอย่างนั้นว่าเฮ้ย เราไม่ต้องมาคุยกัน เธอไม่ต้องติดต่อฉันอีกนู่นนี่นั่น หรืออะไรก็ตามแต่ สุดท้ายแล้ว คุณตัดใจจากเขาได้ไม่จริง คือเอาง่ายๆเลยคนโสด มีเกณฑ์ว่ามีคนเข้ามา แล้วเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่หรืออะไรก็ตามแต่ ทำให้คุณเนี่ยพูดหรือกระทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่าคุณเดินออกจากชีวิตเขา เมื่อคุณทำแบบนั้นแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณคิดผิด คุณยังรักเขา คุณยังอยากจะคุยกับเขา คุณยังอยากทำความรู้จักกับเขา แต่เขาไม่ให้โอกาสคุณแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากินแห้วไหม ก็ ก็คงบอกว่ากินแห้วนะคะ ก็คงบอกว่ากินแห้ว หนึ่งเลยคนโสดจะมีคนหนึ่งเดินออกไป และจะมีอีกคนหนึ่งเดินเข้ามา แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนที่ฉันปล่อยให้เขาเดินจากไปเนี่ย เป็นคนที่ดีกว่าคนนี้เยอะเลย นึกออกไหม นะคะ เหมือนเราทิ้งของดีนะคะ ทิ้งของที่ดีกว่า ใช้คำว่าดีกว่าแล้วกันเนาะ ของที่ดีกว่ามาได้สิ่งที่แย่กว่า แล้วทำให้เรารู้สึกเสียดาย และอยากกลับไปหาของที่ดี แต่ของที่ดีตรงนั้นเขาไม่ได้ รอให้คุณกลับมา และเขาก็ไม่ได้สนใจให้คุณกลับมา เพราะฉะนั้นใครที่เคยแบบว่าปฏิเสธใครสักคนหนึ่งไป แล้วกำลังรอคอยว่าจะไปง้อเขาหรือจะกลับไปคุยกับเขาได้หรือไม่บอกเลยว่าไม่ได้ บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ อ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งให้ฟังง่ายๆหนึ่งเลยคือมีคนเข้ามาคุณไม่เหงาหรอกนะคะแต่ก็มองว่าไม่ได้สมหวังอะไรนะคะเพราะคนที่คุณนึกว่าใช่เนี่ยคุณก็ดันแบบว่าห่างกับเขาไปแล้วนะคนที่ดีคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะโอเคก็ห่างไปแหละ พอเราไปเจออีกคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งไม่โอเคเลย นะคะเรา ก็อยากกลับไปหาอีกคนหนึ่งคนเก่าแต่เขาก็ไม่กลับมา เพราะฉะนั้นกินแห้วไหมกินแห้วแต่แม่หมอมองว่าตัวคนเกิดวันพฤหัสบดีก็ไม่ได้เสียใจสักเท่าไหร่หรอกนะคะเหมือนคุณปงอ่ะเหมือนปงแล้วในเรื่องของความรักอ่ะเหมือนว่าโอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวมันก็มีสิ่งที่ดีเข้ามานะตอนนี้ยังไม่มีสิ่งที่ดีก็ไม่เป็นไรก็เรื่อยๆไปก่อนซึ่งมันก็โอเคนะคะซึ่งมันก็โอเคเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดไพ่บอกว่าในช่วงนี้ทำตัวเองให้มันสดใสนิดนึงบางทีตัวคุณอาจจะชิลเกินไปบางคนชิลเกินไปอ่าชิลที่แบบว่าไม่สนใจอะไรเลยนะไม่คึกคืนไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกบางคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็แบบว่าดราม่าเกินไป นะคะมันทำให้คนรอบข้างคนที่จะเข้ามาเนี่ยรู้สึกอึดอัดไพ่เลยบอกว่าเฮ้ยเธอเธอเธอต้องแบบว่าคึกครื้นนะคะทำตัวสนุกสนานเนาะบางคนบอกว่าก็ชิลๆแล้วไงชิลๆบางครั้งมันดูน่าเบื่อเพราะฉะนั้นต้องคึกครื้นด้วยนะคะชิลไปก็ไม่ดีเนาะ ก็ถ้าใครที่รู้สึกว่า มีคนคุยอยู่หรือมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาโอเคในระดับหนึ่ง ย้ำว่าอย่าเพิ่งพูดหรือตัดสินใจใดๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคิดให้รอบคอบก่อนบางคนเพิ่งคุยเพิ่งรู้จักใช่ปะแล้วก็เฮ้ยเขาทำพูดอะไรไม่เข้าหูเราก็ประชดประชันไม่เอาแล้วนู่นนี่นั่น มันเกิดผลเสียกับตัวคุณเพราะฉะนั้นก่อนที่จะบอกลาใครสักคนหรือก่อนที่จะพูดอะไรกระทำอะไรคิดให้รอบคอบย้ำนะจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะคะ โอเคต่อมานะคะสำหรับคนมีคู่นะคะสำหรับคนมีคู่แม่หมอพูดแบบนี้เลยใครที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย ต้องระมัดระวังนะมีเกณฑ์เลิกลานะ แม่หมอถึงบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีถ้าคุณยังไม่คิดที่จะเลิกกับคนรัก อย่าพูดคำว่าเลิก คุณมีเกณฑ์มีปัญหากันคุณมีเกณฑ์มีปัญหากันแล้วคุณก็อาจจะมีความคิดว่าคู่ของคุณยังไงก็ต้องยอมคุณคู่ของคุณยังไงก็ต้องรักคุณ คุณก็เลยประชดประชันคิดว่าเขาเป็นของตายแต่บอกเลยว่าเขาไม่ใช่ของตายของคุณนะคะเขาไม่ใช่ของตายของคุณ ในช่วงเดือนนี้หากคุณพูดว่าเลิกหรือคุณกระทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราห่างกัน มีเกณฑ์ห่างกันจริงๆแล้วเขาก็จะไม่สนใจคุณด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบประชดประชันในช่วงเดือนนี้เงียบๆหน่อยนะ เงียบๆหน่อยนะ คือบางทีคนเรามันอยู่ที่ช่วงจังหวะด้วย บางทีอารมณ์เขาไม่ดีพอเราไปบอกเลิกเอาก็เลิกเลยนะคะ บางคนอารมณ์ดีบอกเลิกให้ตายมันก็ไม่เลิกกัน มันอยู่ที่ช่วงอารมณ์ด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้บอกเลยว่าเน้นว่าอย่าประชดประชัน อย่าบอกเลิก อย่าห่าง อย่างอนแล้วเก็บเสื้อผ้าหนี หรืองอนแล้วปิดเครื่องหนีไม่ได้นะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันจริงๆ เขาอาจจะไม่ได้เลิกกับคุณ แล้วก็ไปหาคนอื่น มันต่างกันนะ การที่เลิกกับเรา หาเรื่องเลิกกับเรา เพราะว่าจะไปมีคนอื่น ไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ที่เขาจะเลิกกับเราเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ย เธอเป็นแบบนี้อีกแล้ว เราคงไปด้วยกันไม่ได้แล้วแหละนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีการที่คนเราจะเลิกกัน หรือการที่คนเราจะนอกใจกัน มันก็อาจจะมีเหตุผลลึกๆที่มันซ่อนอยู่ คนวันพฤหัสในช่วงเดือนนี้เนี่ย ตัวคุณเนี่ยนะ จะประชดประชันค่อนข้างที่จะเยอะแหละ ประชดประชันเก่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่เสียใจคือตัวคุณ ไพ่เลยบอกว่า เฮ้ย เธอคิดให้ดีก่อน เธอจะทำอะไรนะคะ เธอจะพูดอะไร เธอจะกระทำตัวแบบไหน คิดให้ดีก่อน เพราะถ้าคุณเสียคนรักไปแล้ว ใครที่ทะเลาะกัน หรือห่างกันในช่วงเดือนนี้ ทำใจไว้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเลิกสูง ใครที่เข้ามาฟังแล้วความรักยังดีอยู่นะคะ ก็แนะนำว่า อ่า มีอะไรก็เปิดใจคุยกัน ห้ามหนี ห้ามบอกเลิกในช่วงเดือนนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ชวนกันไปเที่ยวนะคะ เพื่อทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นเนาะ ในช่วงนี้คือเที่ยวก็ต้องระวังโควิดด้วยนะนะคะ อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน เอ้ย นั่งรถเล่นนะคะ ขับรถไปซื้อน้ำด้วยกันนะคะ หรืออาจจะ อ่ะ ไปปิกนิกด้วยกันนะคะ เบาๆ ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนมีคู่ อย่าคิดว่าคนรักของคุณหรือคู่ของคุณจะต้องง้อคุณตลอดเวลา หรือจะต้องแบบกลับมาตลอดเวลานะคะ เพราะเราเป็นของตายหรืออะไร บางทีการที่เขาคุณปล่อยให้เขาอยู่ด้วยตัวเขาเอง แล้วเขารู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าอยู่กับคุณ เขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะประชดหรือจะกระทำอะไร คิดให้รอบคอบ เพราะมันมีผลในอนาคตต่อคุณ หากคุณมาคิดได้ในวันที่สายเกินไป เขาอาจจะไม่กลับมาเลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแย่นิดหนึ่งนะคะ สู้ๆแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ใครที่ยังไม่ทะเลาะกันนะคะ ก็พยายามควบคุมอย่างที่แม่หมอแนะนำเนาะ ชีวิตความรักจะได้มีความสุข ใครที่ทะเลาะกันแล้ว ย้ำว่ารีบกลับไปหาเขาเลย รีบกลับไปง้อเขาเลยเดี๋ยวนี้ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไปนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกัน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ